กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในช่องของ Story Movie ซึ่งวันนี้ผมนั้นจะพาคุณผู้ชมมาจัดอันดับ สิบ มังกรที่อยู่ในเรื่อง How to Train Your Dragon ที่ตัวไหนใหญ่ที่สุด ซึ่งผมนั้นจะไล่ไปตั้งแต่อันดับ สิบ จนถึงอันดับที่ หนึ่ง แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณผู้ชมเนี่ยจะเข้าไปฟังเนื้อหาภายในคลิปเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยสละเวลาและแรงกายสักเล็กน้อยนะครับผมช่วยกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับส่วนใครเนี่ยที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของ Story Movie นั่นเองหลายๆคนหรือคุณผู้ชมเนี่ยก็น่าจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับทั้งศักยภาพของมังกรความสามารถและอื่นๆเนี่ยที่คลิปเก่าๆของผมนั้นน่ะได้ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วและผลของมันก็ออกมาดีเกินคาดจนน้องๆและคุณผู้ชมต่างให้ความสนใจและก็ขอกันมาจนวันนี้ผมเลยจัดให้กับคุณผู้ชมโดยทำคลิปนี้ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับขนาดของตัวมังกรซึ่งมีจำนวนสิบตัวด้วยกันและผมนั้นก็จะไล่ตั้งแต่อันดับที่สิบไปจนถึงอันดับที่หนึ่งนั่นเองเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับอันดับที่สิบ Fireworm Queen เป็นมังกรสาย Stoker Class ลักษณะเด่นของมันนั่นก็คือมีขาทั้งหมดสี่คู่และลำตัวที่เรืองแสงไปด้วยความร้อน ความสามารถของมันนั้นสามารถจุดไฟและให้พลังงานไฟแก่มังกรในสาย Stoker Class ได้หรืออีกกรณีหนึ่งมันสามารถที่จะดูดไฟจากมังกรในสาย Stoker Class ได้ นั่นก็คือเป็นการฆ่าของมันนั่นเองขนาดและลำตัวของมันนั้นยาวถึง ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ เมตร ส่วนน้ำหนักของมันนั้นหนักถึง สอง ตัน ต่อมากับอันดับที่ เก้า นั่นก็คือ Whispering Death เป็นมังกรสาย Boulder Class ลักษณะเด่นของมันนั่นก็คือหัวและปากของมันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าลำตัว แถมร่างกายของมันนั้นเต็มไปด้วยหนามที่แหลมคม ส่วนนัยตาของมันก็มีสีขาวสนิท แต่ไม่ได้ตาบอดนะครับ มันก็สามารถมองเห็นได้ ความสามารถของมันนั้นเป็นมังกรที่อยู่ใต้ดิน ซึ่งจุดแข็งของมันเลยนั่นก็คือฟันของมันที่เสมือนเลื่อยไฟฟ้าที่เอาไว้ในการเจาะผ่านทะลุพื้นดินนั่นเองขนาดลำตัวของมันนั้นยาวถึง ยี่สิบแปดจุดเก้าหก เมตร น้ำหนักตัวของมันนั้นหนักถึง เก้าร้อยเจ็ด กิโลกรัม ต่อมากับอันดับที่ แปด นั่นก็คือ Scaldron เป็นมังกรสาย Tidal Class ลักษณะเด่นของมันนั่นก็คือมีคอที่ยาวและช่องขากรรไกรนั้นสามารถยืดหยุ่นได้ และแผงคอของมันนั้นเปรียบเสมือนถุงที่เอาไว้อมน้ำหรือว่ากักเก็บน้ำ และในส่วนของท้องของมันนั้นก็มีขนาดที่ใหญ่เช่นกัน เพื่อที่เอาไว้กักเก็บน้ำ และทำให้น้ำในนั้นเกิดความร้อนถึงจุดเดือด และเอาไว้ใช้พ่นใส่ศัตรูนั่นเอง ความสามารถของมันนั้นเป็นมังกรที่มีผิวหนังที่ป้องกันพิษได้ดี และขนาดลำตัวของมันนั้นยาวถึง สามสิบเอ็ดจุดสองเก้า เมตร และน้ำหนักตัวของมันนั้นหนักถึง หนึ่งจุดสาม ตัน ต่อมากับอันดับที่ เจ็ด นั่นก็คือ Typhoon Meringue เป็นมังกรสาย Stoker Class ลักษณะเด่นของมันนั่นก็คือมีปีกที่ขนาดใหญ่และมีเขาที่เหมือนกับเขาของควายหรือกระทิง พร้อมกับหนามที่อยู่บริเวณสันหลังของมัน ส่วนช่วงเท้าของมันนั้นก็มีกรงเล็บที่แข็งแกร่ง ซึ่งเอาไว้จับเหยื่อนั่นเอง ความสามารถของมันนั้น ตัวของมันมีความสามารถในการสร้างพายุลูกไฟได้ โดยการที่มันนั้นจะบินวนไปรอบๆด้วยความเร็วสูง ขนาดลำตัวของมันนั้นยาวถึง สามสิบเก้า เมตร น้ำหนักของมันนั้นหนักถึง สาม ตัน และปีกของมันนั้นมีความกว้างถึง ห หกสิบจุดเก้า เมตร ต่อมากับอันดับที่ หก นั่นก็คือ Submaripper เป็นมังกรสายผสมระหว่าง Tidal Class กับ Tracker Class ลักษณะเด่นของมันนั่นก็คือมีเท้าหลังที่เป็นพังผืดไว้ช่วยในการว่ายน้ำพร้อมกับฟันล่างที่เหยินออกมา ส่วนหัวของมันนั้นมีขนาดที่ใหญ่กว่าลำตัวเล็กน้อย ความสามารถของมันนั้นสามารถที่จะสร้างวังวนน้ำที่มีขนาดใหญ่และรุนแรง ลำตัวของมันนั้นมีความยาวถึง สี่สิบห้า เมตร น้ำหนักของมันนั้นหนักถึง หนึ่งจุดหก ตัน และปีกที่กว้างถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามสี่ เมตร ต่อมากับอันดับที่ ห้า นั่นก็คือ Shellfire เป็นมังกรสาย Tidal Class ลักษณะเด่นของมันนั่นก็คือมีปีกที่ยาวแต่เล็ก แต่ส่วนอื่นนั้นไม่เล็กนะครับ ส่วนเขาของมันนั้นมีขนาดที่ใหญ่ มีรูปทรงที่คล้ายกับเขาของด้วงกวาง ร่างกายของมันนั้นมีผิวหนังที่เป็นเสมือนกับเกราะไว้ป้องกันในการโจมตีศัตรูทางกายภาพ ความสามารถของมันนั้นมันเป็นมังกรที่ว่ายน้ำได้ลึกที่สุด และมันนั้นยังมีอีกความสามารถหนึ่งนั่นก็คือสามารถยิงกระสุนน้ำที่มีขนาดใหญ่มหึมาได้ ลำตัวของมันนั้นยาวถึง สี่สิบเก้า เมตร น้ำหนักของมันนั้นหนักถึง สามจุดสี่ ตันต่อมากับอันดับที่ สี่ นั่นก็คือ Screaming Death เป็นมังกรสาย Boulder Class ลักษณะเด่นของมันนั้นนั่นก็คือมีลำตัวที่มีขนาดยาวเหมือนกับงู หัวของมันนั้นใหญ่กว่าลำตัวหลายเท่า พร้อมกับขากรรไกรที่กว้างมากเวลามันอ้าปาก ลำตัวของมันนั้นเต็มไปด้วยหนามแหลมคม และนัยน์ตาที่มีสีแดงเหมือนกับสีของเลือด ความสามารถของมันนั้นสามารถที่จะยิงลูกไฟได้หลายๆ ลูกเสมือนปืนกล อีกทั้งเสียงคำรามของมันนั้นยังสามารถพังประสาทหูของมนุษย์ได้อย่างสบายๆ ลำตัวของมันนั้นยาวถึง หกสิบถึงเก้าสิบ เมตร น้ำหนักของมันนั้นหนักถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ตันต่อมากับอันดับที่ สาม นั่นก็คือ Red Death เป็นมังกรสาย Stalker Class ลักษณะเด่นของมันนั่นก็คือมีดวงตาข้างละ สาม ดวง และแผงคอที่เสมือนกับแผงคอสิงโต มีลำตัวที่ขนาดใหญ่พร้อมกับหางที่เป็นเหมือนกับลูกตุ้ม ความสามารถของมันนั้นสามารถที่จะสะกดจิตมังกรที่ต่ำกว่าตัวของมันได้ ส่วนผิวชั้นนอกของมันนั้นสามารถทนทานต่อหินลาวาได้อย่างสบายๆ พร้อมกับปากของมันนั้นที่ใหญ่และปอดของมันที่ใหญ่เสมือนกัน สามารถที่จะดูดอากาศเป็นปริมาณมากในครั้งเดียว ลำตัวของมันนั้นยาวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เมตร น้ำหนักของมันนั้นหนักถึง หนึ่งร้อย ตัน ต่อมากับอันดับที่ สอง นั่นก็คือ Forever Wing เป็นมังกรสาย Mystery Class ลักษณะเด่นของมันนั่นก็คือผิวที่คล้ายคลึงกับผิวไม้ มีจมูกที่ยื่นออกมาเสมือนจมูกจระเข้ และเขาของมันนั้นมีลักษณะที่เหมือนกับรากของต้นไม้ ความสามารถของมันนั้นสามารถที่จะใช้สะกดจิตของมังกรแต่ละตัวได้ แต่มันนั้นเป็นมังกรที่สายรักสงบหรือสายเขียวนั่นเองที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร มันจึงใช้ร่างกายของมันนั้นให้เกิดประโยชน์ โดยการให้เกิดต้นไม้ใบหญ้าขึ้นอยู่บนหลังหรือลำตัว เพื่อที่จะได้ให้ตัวของมันนั้นกลมกลืนไปกับตามธรรมชาติ ลำตัวของมันนั้นยาวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เมตรขึ้นไป น้ำหนักของมันนั้นไม่สามารถระบุไว้ได้ ต่อมากับอันดับที่ หนึ่ง นั่นก็คือ Bewilderbeast เป็นมังกรสาย Tidal Class ลักษณะเด่นของมันนั่นก็คืองาของมันที่มีขนาดมหึมา ไว้ใช้ในการต่อสู้หรือการปกป้องอาณาเขตของมัน ด้านหลังของมันนั้นมีเกล็ดที่คล้ายกับปะการัง ส่วนหางของมันนั้นมีครีบที่เอาไว้เป็นหางเสือและใช้ในการแหวกว่ายน้ำ ความสามารถของมันนั้นสามารถที่จะสะกดจิตมังกรได้ทุกตัว อีกทั้งยังสามารถพ่นน้ำแข็งออกมาได้เป็นจำนวนมหาศาล ถึงขั้นสามารถที่จะสร้างเอาไว้เป็นรังของมันเอง หรือให้กับมังกรตัวอื่นๆไว้ใช้อาศัย ลำตัวของมันนั้นยาวถึง หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบแปดจุดสี่ เมตร ส่วนเรื่องของน้ำหนักไม่สามารถระบุไว้ได้ ก็จบไปที่เรียบร้อยผมสำหรับมังกรนะฮะที่มีขนาดใหญ่ที่ไล่ตั้งแต่ใหญ่ไปจนถึงใหญ่ที่สุดนะครับผมแต่ผมเองก็ต้องขออภัยและกราบขอโทษกับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะในกรณีตรงที่ว่าน้ำหนักของตัวมังกรเนี่ยบางตัวเนี่ยไม่มีระบุไว้นั่นเองครับผมผมเนี่ยขอโทษด้วยจริงๆครับผมเพราะว่าผมเองก็พยายามหาอย่างเต็มที่แล้วนะฮะโอเคครับผมก็ขอบพระคุณมากครับผมที่ดูจนจบคลิปนี้นะฮะส่วนใครก็ตามที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดถูกใจก็กดถูกใจไว้ด้วยนะฮะส่วนคลิปพรุ่งนี้จะเป็นอะไรเนี่ยไว้เจอกันใหม่ผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ